มีผู้ช่วยถ่ายภาพหรือยังครับ ใช้แฟนไปก็ถ่ายห่วยใช้โดรนตัวนี้ดีกว่าฮะมีกล้องด้วยกัน 2 ตัวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะสามารถบินติดตามเราได้ด้วยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีคนควบคุมนะครับ แล้วก็ให้ฟังก์ชันเด็ด ๆ มาเยอะมากมีอะไรบ้างไปดูพร้อมกันเลยครับ
มาเริ่มกันที่โหมดนี้เลยครับ โหมดบินตามนะครับ ผมชอบมากๆเลยนะครับ เพียงแค่เราคลิกที่หน้าจอเขาก็จะบินตามนะครับ แล้วก็มีปุ่มนะครับ ลงจอดอัตโนมัติด้วยนะครับผม
ว่าถ้าจะไปบินสูงๆนะครับ และอยากได้มุมแบบที่มันถ่ายแบบตรงๆ ตรงนี้ครับ ใต้ท้องเขาก็มีกล้องด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเมื่อเปิดเครื่องเขาจะเปิดขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์การชนเวลาที่จะบินใกล้สิ่งกีดขวางก็จะร้องนะฮะ นี่ พับเก็บง่ายครับ พกสะดวกมากนะครับ ส่วนตัวรีโมทครับมีปุ่มมากมายครับ control ครับแล้วก็ control กล้องได้ด้วยนะครับ จะยกขึ้นยกลงก็ตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นจอดฉุกเฉินนะครับผมก็ลงจอดนะครับแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ขึ้นแบบอัตโนมัตินะฮะหลายๆคนแบบขึ้นไม่เก่ง take off ไม่เก่ง แล้วก็ปุ่มนี้ฮะเป็นเซ็นเซอร์การชนนะครับเวลา